สวัสดีครับผมสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมโตต้าชัวร์กรุงไทยสาขาเกษตรนะครับ วันนี้ผมมีรถ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ MITSUBISHI PAJERO SPORT นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถปี สิบสี่ นะครับ ตัว สองจุดห้า GLS เดี๋ยวเรามาชม รายละเอียดรอบคันกันนะครับผม รถคันนี้สีก็ยังเอี่ยมนะครับสวยมีไฟตัดหมอกให้ มิตซูบิชิก็ขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างนะครับ ประหยัดน้ำมัน สายออกทริปสายลุย ครอบครัวนะครับหารุ่นนี้อยู่ผมว่าไม่ผิดหวังเลย ตัวนี้จะมาพร้อมล้อแม็ก สีเงินนะครับขอบสิบหก ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแล้วก็บันไดข้างนะครับ ภายในก็เป็นเบาะกำมะหยี่ สีน้ำตาลนะครับ อ่าภายในใหม่เอี่ยมเลยครับผม เกียร์ออโต้นะฮะ พี่ๆที่เห็นคลิปนี้อยู่หรือว่าหารถครอบครัวอยู่ก็สามารถมาทดลองขับหรือมาดูรถได้นะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ สนใจดูรถก็โชว์รูมเราจะอยู่ตรงข้าม มอเกษตรนะครับ หาไม่ยากนี่ครับมอเกษตรอยู่ตรงข้ามโชว์รูมก็คือตรงข้ามคณะสัตวแพทย์นะครับติดกับถนนใหญ่มีรถไฟฟ้ามาถึงที่นะครับหรือว่าติดกับธนาคารธกสก่อนถึงธนาคารธกสสำนักงานใหญ่ครับผม ถ้าชอบรถหารถเจ็ดที่นั่งอยู่หา มิตซูปาเจโร่ตัวนี้อยู่ก็สามารถมาทดลองขับได้นะครับ พี่ๆจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้หรือว่าซื้อสดได้นะครับ ส่วนอาชีพที่ออกรถได้ก็ออกรถได้ทุกอาชีพครับไม่ว่าจะเป็นยามรปภแม่บ้านพนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนอันนี้ออกได้ชัวร์ๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้มี รายได้สองเท่าของค่างวดแล้วก็ไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ รายได้สองเท่าของค่างวดก็คืออย่างสมมติคันนี้ค่างวดอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย เราก็ต้องมีค่างวด มากกว่า หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ต่อเดือนครับสองเท่าของค่างวด ใช้เอกสารทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนย้อนหลังครับ หรือว่าพี่ๆที่ อ่าเป็นอาชีพเกษตร ก็มีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนบัตรอ่าเกษตรกรสมุดเล่มเขียวแล้วก็ เงินหมุนเวียนครับเงินหมุนเวียนในบัญชี ถ้า เช่าที่เขาทำอยู่ก็สามารถอ่า ออกได้เหมือนกันครับก็ใช้ใบเช่าเช่าซื้อเช่าที่ที่ทำมาหากินนะครับแล้วก็เงินหมุนเวียน เวลาเราขายผลผลิตหรือขายผลิตภัณฑ์ เอาเงินหมั่นเอาเงินเข้าบัญชีนะครับทุกเดือนทุกทุกครั้งที่ขาย ก็ออกรถได้ หรือว่าพี่ๆที่ค้าขายในตลาดก็ใช้ เงินหมุนเวียนรายได้ต้อง cover ค่างวดแล้วก็ไม่ติดแบ็คลิสต์มีทะเบียนบ้านประชาชน statement หกเดือนย้อนหลังแล้วก็มีหน้าร้านให้ตรวจสอบได้ออกรถได้ครับผม อาชีพกลางคืนอิสระก็คือ นักร้องนักดนตรี ก็ออกรถได้ครับขอให้มีสัญญาว่าจ้างแล้วก็เอาเงินเข้าบัญชีทุกวันอย่างเราเล่นได้คืนหนึ่งสองพันสามพันก็เอาเงินเข้าบัญชีเราก็จะมีที่มาหรือว่า ไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบได้นะครับก็ออกรถได้ ส่วนพี่ๆที่รับจ้างรีวิวสินค้าพวกนี้ก็มีใบว่าจ้างมีเงินหมุนเวียนให้ ก็ออกรถได้ครับค้าขายออนไลน์มีหน้าเพจมีใบซื้อขายสินค้ามีเงินหมุนเวียนทุกเดือนทุกครั้งที่ขายของก็ออกรถได้ครับ พี่ๆที่ท่านใดที่สนสนใจหรือว่าอยากสอบถามเรื่องเครดิตก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ครับ ยินดีรับให้คำปรึกษาเรื่องออกรถทุกทุก เครดิตครับผม บางบางบางคนก็ อาจจะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะออกรถได้หรือเปล่าก็สามารถ ไลน์มาทักผมหรือโทรมาถามผมได้นะครับ เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า สี่ แปด แปด เก้า หกครับ ไอ ดี ไลน์ตัว เค สาม ห้า หก แปด เก้า เก้า ครับ แอดไลน์มาคุยกันได้ครับอยากได้ข้อมูลอยากได้รายละเอียดในการผ่อน อ่าก็สามารถทักมาได้เลยนะครับผม ฝากกดติดตามทางช่องทาง YouTube หรือว่าเพจ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างบนคลิปนะครับผมเผื่อพี่ๆจะติดต่อเข้ามาชมรถหรือทดลองขับนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ